ฉีดหัวอย่าฉีดแว่น
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีที่ปัดน้ำฝน
นะครับ
มึงสนุกมึงกันนะ <laughs> นี่มึงจบที่ไหนมาเนี่ย
มันนี่เลยลุงช่วยตัดผมให้หนูหน่อยสิเวลาไปไหนมาไหนโดนตำรวจเรียกตลอดเลย
ทำเรื่องอะไรลูก
ก็เนี่ยเขาชอบพี่เสกจนไว้ผมยาวพี่เสกใส่แว่นตาแล้วก็เหมือนพี่เสกช่วยตัดผมให้มันดูดีหน่อย
เจ้าทรงอะไรล่ะ
เอาแบบพี่หนุ่ยไมโครทำได้ไหมลุง
สั้นๆ สั้นกันนี่หน่อย
สั้นๆหรือหล่อๆใช่
หนุ่ยไมโครอ๋อใส่แว่นนี่นะ
อ่า
ได้ครับ
เสียดายผมเหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องไปเสียดายหรอกตำรวจเรียกทีเลยนั่ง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 ฝากด้วยนะลุง
ไว้
เออเออเออเลือกคบคนหน่อยก็ไม่ได้
ทำไมคนอย่างกูเป็นไง
ไม่ได้ว่าอะไรผมคุยกับหลานผม
โอ้
เออคุณจะคบจะคบค้าสมาคมอะไรกับใครดูหน่อยนะลูกนะ
ดูทรงผมเหรอ
ไปดูคนของผมมาดูหัวนอนไปตีก็ดิ
ฉีดหัวอย่าฉีดแว่น
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีที่ปัดน้ำฝน
นะครับ
มึงสนุกมึงกันนะ <laughs> นี่มึงจบที่ไหนมาเนี่ย
โอเคครับ
หนวดหนวดยาวออกนะ
เอาไหมอ่ะ
เอาไว้ยีไว้ยี
ยียีอะไรยี สระมั้งป่ะเนี่ยที่นี่สระได้นะสระใดได้
สะ สะเหาก็ตายหมดเลย
นะ
โอเค
อ่า
อ่า
ไอ้แก
แก่พ่อมึงอะ
ไอ้แกรุ่นพ่อนี่แหละบอกกูเหรอ
อะไรวะ
บอกอายุสามแปดที่รุ่นพ่อเลยนะ
แปดสิบแปดทำไมรับไม่ได้ก็นี่รับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
สีผมทรงนี้เขาฮิตกันจะตาย
ใครเขาฮิตกัน
ทรงอะไร
เรียกอะไรเวิร์เทดอะไรเนี่ย
โวเทล
เว้ยเห็นตั้งแต่วินเทจ
วินเทจ
นั่นแหละวัยรุ่นเนี่ยเห็นไหมล่ะไปที่รักไป
ไม่เอาอ่ะแต่ไม่อยากได้เป็นเพื่อนพ่ออ่ะ
ไม่ชอบคนแก่
ไม่ชอบ
ทำก็แก่สองคำก็แก่ตอนโดนไปไม่เห็นร้องว่ากูแก่เลยอีเวน
อะไรอ่ะพูดอะไรวะ บอกแล้วใช่ไหม คบใครแล้วให้ดูบ้าง
ก็เขาหลอกอ่ะ